ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ครั้งแรกของการเติมฟิลเลอร์หรือเปล่า
ใช่ค่ะครั้งแรก
อะไรแบบตัดสินใจที่แบบมาหาหมอที่หมอน้ำหวานคลินิก
โอ้เลือกคุณหมอเยอะมาก แต่ว่าตัดสินใจมาทำที่คุณหมอน้ำหวานค่ะ
ค่ะถ้าเราเทียบกับอีกฝั่งหนึ่ง เคสวันนี้นะคะหมอก็จะทำการปรับลงลึกถึงชั้นโครงสร้างของใบหน้าเลยนะคะตั้งแต่ชั้นกระดูกเนาะชั้นเส้นเอ็นบนกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ชั้นผิวด้านบนนะคะปรับให้หน้าดูหวานดูละมุนขึ้นหลักๆเลยจุดที่สำคัญที่สุดและเป็นจุดกึ่งกลางของใบหน้าก็คือบริเวณของกระดูกหน้าแก้มนะคะจะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ มีร่องมีความหว่ำลงไปส่วนหนึ่งที่เวลาเราเติมหน้าแก้มไปแล้วจะช่วยก็คือบริเวณของใต้ตาค่ะใช้ตัว HA filler โมเลกุลเล็กเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะก็จะทำให้หน้าแก้มดูเต็มแล้วก็ใต้ตานะคะดูตึงดูเต็มแล้วก็เก็บร่องเก็บถุงใต้ตาได้ด้วยนั่นเองค่ะอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นบริเวณของร่องแก้มนะคะฝั่งนี้เนาะเคยผ่าตัดมาก่อนส่วนฝั่งนี้เนาะจะเห็นว่าร่องแก้มเขาดูลึกกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการประเมินนะคะเราจะต้องทำการประเมินด้วยตัวยาที่ไม่เท่ากันเนาะถึงจะได้ความสวยแล้วก็ความสมดุลทั้งสองฝั่งนะคะการแก้ไขตรงนี้เนาะเขาเรียกว่าใบหน้าส่วนกลางนะคะแก้ไขส่วนนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าดูสดชื่นดูสดใสขึ้นนะคะแก้ไขความเหนื่อยล้าของคนไข้ได้นั่นเองค่ะ
ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ ชอบค่ะ
Dr.Namwan Clinic ครบทุกบริการเพื่อความสวย Facebook Dr. Namwan Clinic